เรียบร้อยช็อตนี้ โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่กับการรีวิวการปรับใหม่ของ Enzo นะครับอ่า patch นี้เขาได้รับการ buff มาเล็กน้อยนะครับมาดูดีกว่าว่า buff อะไรกันบ้างนะฮะครับก็สำหรับ Enzo มีการปรับอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของท่าหนึ่งนะครับเมื่อใช้ตะขอโดนนะครับเมื่อก่อนเวลาเราเราใช้ท่าหนึ่งเนี่ยศัตรูมันจะไหลมาแต่มันจะช้าลงนะอันนี้คือสมมติเรากดสไลด์ไปทางไหนศัตรูจะเลื่อนมาหาเราทันทีนะทันทีเลยเมื่อก่อนมันต้องรอแบบแป๊บนึงแบบมันจะค่อยๆไหลกลับมาช้าๆนะครับ เราว่าตรงนี้มีทำให้เราสามารถ คอมโบ กับใช้ท่าหนึ่งแล้วทุ่มง่ายขึ้นนะเพราะศัตรูมันไหลกลับมาไวนึกออกไหมพอศัตรูมันไหลกลับมาไวปุ๊บมันก็ทำให้เราทุ่มง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเราว่านิดนึงมีส่วนนะครับอ่ะประมาณนี้ก็คือเราเรากดฮุกปุ๊บเนี่ยกดสไลด์ปุ๊บมันไหลตามเราเลยทันทีก็จะทุ่มง่ายขึ้นอ่านี่คือส่วนแรกที่มัน buff นะครับก็อาจจะมีผลไม่มากนะครับอ่าอาจจะมีผลไม่มากนะครับแต่ว่าก็ทำให้เล่นง่ายมากขึ้นสำหรับ Enzo เนาะในส่วนที่เรามองว่า buff มากสำหรับ Enzo คือ ulti นะครับ ulti ของ Enzo เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาใช้มันจะ stun ตัวเองค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็บางครั้งเนี่ยพุ่งแล้วบางทีมันจะไปอยู่แบบติดตัวศัตรูถ้าศัตรูมันกำลังวิ่งหนีอยู่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ปรับใหม่เนี่ยเราจะพุ่งแล้วไปอยู่หลังศัตรูเสมอนะคือมันจะแบบว่าไม่มีทางพุ่งแล้วไปอยู่หลังศัตรูแน่นอนนะครับก็คือพุ่งแล้วแบบจะข้ามตัวศัตรูแน่นอนนะครับปกติบางทีพุ่งบางครั้งศัตรูวิ่งหนีเร็วมากๆมันจะพุ่งไปแล้วไปหยุดที่ด้านหน้าศัตรูแทนมันก็ไม่ใช่ประเด็นของเรามันจะพุ่งไปอยู่ข้างหลังนะครับเสมอนะครับก็และตอนนี้มันเร็วขึ้นด้วยนะ ซึ่งมันสามารถทำให้เราตีต่อได้ทันทีเมื่อก่อนเนี่ยเวลากดตีแล้วเราจะแบบกว่าจะง้างตีได้มันจะเสียเวลามากขึ้นนิดนึงทำให้ตัวของ ดี พี เอส ของตัว Enzo ดีขึ้นนะจากการที่เป็น buff ulti มารอบนี้นะกด ulti แล้วตีได้ไวมากขึ้นนะครับเนี่ยแอนิเมชันมันเสียน้อยลงนั่นเองแค่นี้ก็ทำให้ตัว Enzo เล่นง่ายขึ้นมากนะครับก็สองอย่างที่ดอยมองว่าปรับดีนะคือทุ่มง่ายขึ้นนะครับทุ่มง่ายขึ้นแล้วก็ ulti เนี่ยมีจังหวะหน่วงน้อยลงนะเราก็ทำ damage ได้ดีมากขึ้นนะสำหรับ Enzo ก็จะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปรีวิวกันเลยดีกว่าว่าสำหรับ Enzo patch นี้เนี่ยเล่นกันยังไงและดีขึ้นขนาดไหนนะครับไปรับชมกันเลยเลยไม่แน่ใจ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มั่นใจดิ
The sparrow graces the pavilion with its presence.
ยังมีเพื่อนช่วยฟาร์มก็เลยไว
First blood!
เอาวะ First บัตร
I have read all the books in the pavilion. Light as a cloud.
เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้
An enemy has been defeated!
There is no escape.
ผมผลิตทิ้งมาแล้วกัน เขามาแก๊งวะ
We keep many books.
เราเน้นลุม
Are you looking for something specific?
<laughs> มาแล้ว เราไม่เน้นฟาร์มอ่ะเรา เฮ้ยเฮ้ยเยอะไปเปล่าเกินไปเกินไปหนุ่มเกินไป
Enemy has been defeated.
เอาฮุกโดน เรียบร้อยเลย ผมฮุกก็มันกลับมาฮุก
Enemy has been defeated.
ฮุกอ่ะมีเป็นทั้งไปกลับแต่จริงๆมันนับแค่ช็อตช็อตกลับนะไม่นับช็อตไป เนี่ยงงฟอร์เรนงงใช่เมื่อกี้ฮุกไม่โดนเนี่ย ไงโอ้โห assist ไปสาม เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเล่นป่าสายอะไร นี่ออก full damage นะเนี่ย ออกดาบมาแล้วเนี่ยแบบ เกี้ยวกราดแบบขั้นสุดอะ mana ไม่มีแล้วว่ะเหี้ยตัวเปลือง mana มากเลยผมใช้ mana เยอะไปไหน ไม่มีผลิตนะครับโอเค สวยสดงดงามตามท้องเรื่องไปครับ วิ่งไปฟาร์มกัน
You don't stand a chance.
ช่วยเพื่อนทันปะวะ เฮ้ยโหโดดอย่างนี้เลยเหรอตายไปเลย เคียนเคียนเคียน นี่เคียนแบบเคียนแบบ สามจี โอ้โหตายโอ้ ไอ้เหี้ย อะไรเมียติสวนเลยเหรอ
แม่งแทงเอาแทงเอาแม่งแทงเป็นกบเลย
เอาผมก็นึกว่าหมดแล้ว ไม่เวทบัฟผม แล้วผมแตกไปแล้ว ไม่มีทรง
I have read all the books in the pavilion. You don't stand a chance.
ไปฟาร์มก่อนดีกว่า ถึงแม้ว่าเราจะเสีย buff ไปแต่เราก็ยังฟาร์มได้แต่ต้องประหยัด mana นิดนึง
We keep many books.
ใช้ท่าหนึ่งไปก่อนนะยาจกตอนนี้
Are you looking for something specific?
mana น้อย ต้องบริหารกันนิดนึง ใช้ท่าสองเลยก็ได้เปลือง
No escape.
แต่อย่าใช้ ulti เลยเปลือง mana มาก อืม เราสุกไปข้างล่างข้างล่าง
Talon strike!
โอเค
You don't stand a
ไหลครับ
Defeated an enemy.
เอ พุ่งไป เคียนเคียน
Triple kill.
เคียนเคียนเคียน เคียน
For your disobedience.
ไปครับ วาร์ป <laughs> วาร์ปกันทั้งตีแหละไม่มีใครไปต่อเท่านั้น
You don't stand a chance. No. Yes. Ascend. Execute.
ก็ทำอะไรกันตรงนั้นวะน่ะ สามวิ
An enemy has been defeated. Double kill.
โอเคคลิก
The sparrow graces the pavilion with its presence.
โอ เค
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โอ้เขาก็ยืนเซฟจัง
Light as a cloud.
Dragon has been defeated.
The cranes are shrilling in delight.
เจ้าก่อนเราออกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ ขึ้นโอมิอาร์มก่อนรู้สึกว่าตัวนี้ใช้โอมิอาร์มคุ้ม
Execute. I feel the crane.
ไม่มีคนอยู่
Your team has destroyed a tower.
พอเลนมาวะ
Ultimate.
<laughs> ไม่อยากเข้าเยอะอยู่ว่าติสวนกูซวย เอาแบบหยอกๆไปแล้วกันนะได้แค่นี้แค่หยอกๆอ่ะ
Ascend.
อยากจะแค่ทักทายนะฟอร์เรนอะ
Light as a cloud. You don't stand a chance.
โอเคมา มาละเราเราอยากลองทักทายเต็มสูบไหมฟอร์เรนเขาโหดไหมคนนี้เดี๋ยวลองดู โอเคกู skill หมดไม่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  อย่าอย่าอย่าให้เขาเข้าเลยอะ
We keep many books. Are you looking for something?
เอาเฮียเดาพลาดไม่เขาตีโดน โอเคเขาเขาช้าเขาช้าอันนี้เขาลำช้า แต่เขาลำเร็วไปเกิดแล้วเมื่อกี้ ไปครับไปครับ นี่นะ โอ้โห
An enemy has been defeated.
นากูเต็มสูบไปป่ะ
An ally has been defeated. Onslaught.
เฮ้ยเกินไป
An ally has been defeated.
เฮ้ยโหเกินไปคนนี้คนนี้เกินไป
Onslaught. Ace.
อะไรครับเนี่ย
Double kill.
เมื่อกี้
Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้ปาโซ่โซ่คูดาวหมด
Your team has destroyed a tower.
The cranes are shrilling in delight.
ลองเหรออยากลองไหมไม่ค่อยอยากลองเท่าไหร่เราอะ เรากลัวโดนนะดิ เฮ้ยเขาอันตีไปแล้ว
Dragon and Slayer have evolved. Shut down. Dominated.
Scholars are
Your team has destroyed a tower. Double kill.
ผมเคลี้ยง ผมเคลี้ยงออกมาเลยวะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้รอยอนบอกว่า ผมจะกลับบ้านบอกไม่ให้กลับปามาบอลบอลหลุดนอกระยะเลย ไอ้เหี้ยปั่นจัด นี่นะครับคุณอยากคิดว่าคุณปาบอลแล้วคุณจะรอดนะครับอยู่ต่อหน้า Enzo มันเป็นป่าตัวอื่นฆ่าไม่ได้นะครับเนี่ยไง อวยไปหนึ่งช็อต
There is no escape.
มาว่าช็อตนี้หนึ่งห้า หนึ่งห้าอีสปอร์ต
Light as a cloud.
An enemy has been defeated.
You don't stand a chance.
เรียบร้อยช็อตนี้ ติดติดในตัดแล้วผมวิ่งตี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  ไม่ไม่ไม่มีคนหรอไม่มีคนอยากจะฮืออื้อหรอ ถ้ามีคนออกเข้ามาแบบถึงระยะฮุกแล้วเอานะ
Your team has destroyed a tower.
นะครับ ผมเสียโอกาสตอนที่คนนี่ ฮุกเลยนั่งอยู่เหรอ ฮุกเลย อ้าวโดดกลับมาอย่างเงี้ยเคียนไปทีหนึ่ง โอ้ยเอาคีป โดนคีปเมื่อกี้
Has been defeated.
เรียบร้อยเอาเฮ้ยมันล้างมันล้างมันล้าง ผมไปไปต่อแล้วผมไม่ไปต่อ เลือดจะหมดแล้ววะเอาไงดีฟอเรนฟอเรนวับพอจึ๊บวับมาเลยเหรอวับมาเลยเหรอนี่เลยวับมาเลยเดี๋ยวพาวับอีกต่อนึง ยังไงดีเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดมาไหมมาไหม เฮ้ยฟอเรนมันโดนผลักโดนโดน เคี่ยนเคี่ยนผมเคี่ยนเคี่ยนผมไหลผมไหลเคี่ยนเคี่ยนอีกเคี่ยนอีก โอ้โอ้ผมไม่ทันเออแต่ เนี่ยกำลังเพลินเลย ไม่มีใครไม่มีใครกระชากแขนผมเลยเมื่อกี้ผมแบบ ผมไปแล้วใจผมไปแล้ว ยอดครับอันนี้บิวมีมนะครับอันนี้พูดไว้ก่อน เผื่อบางคนเอาไปใช้ตาม <laughs> เหรียญทองนะสิน ปรับใหม่มา เท่เลย
Demands silence.
นี่ใส่รูนตีไวมันนะฮะก็ ใช้ได้ใช้ได้ เซตนี้เซตนี้คือเซตมีมนะครับไม่ได้ใช้จริง <laughs> เอาไว้เล่นตอนเกมนำนะครับเกมนำเซตนี้จะโหดนะเพราะ damage แรงแต่ถ้าปกติเราจะใช้ขวานเนาะแล้วก็ไม่ได้ออกดาบคินะครับก็แล้วแต่สถานการณ์นะน่าจะใช้แค่ลองกินุสกับโอนิอาร์นี่แหละแต่ว่าไม่ได้ใช้อย่างอื่นนะครับ
Spread your wings.
ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Enzo ใน patch ใหม่เนี้ยก็เป็นตัวที่ถือว่าปรับมาค่อนข้างดีนะตอนแรกดอยให้ไว้ที่ rank เอ่อประมาณ rank B เนาะ rank B แต่ว่าพอปรับมาใหม่นี่มันค่อนข้างจะเล่นง่ายขึ้นนะเมื่อก่อนมันจะแบบงึกงึกงักอ่ะเวลาจังหวะจะทุ่มบางทีก็ทุ่มแล้วไม่ถึงอะไรเงี้ยแล้ว patch นี้มันก็จะง่ายขึ้นเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ulti เนี่ยทำ damage ได้ดีมากขึ้นเยอะนะแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยดอยไม่ค่อยอยากจะกด ulti เท่าไหร่เพราะบางทีกดไปแล้วเหมือนจะ stun ตัวเองซะมากกว่านะรอบนี้ก็น่าจะน่าใช้ ulti มากขึ้นนะดอยว่าก็เป็นตัวนึงที่ดอยน่าจะให้มา rank A เนาะมากขึ้นประมาณจาก rank B นะครับเล่นหน้าเล่นมากขึ้น แต่ก็ยังถือเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่ามันใช้ความยุ่งยากในการเล่นสูงเนาะเราต้อง hook โดนเราต้องแบบจินตนาการนิดนึงนะเล่นตัวนี้มันจะไม่เหมือนเล่นนาคอสไม่เหมือนเล่นตัวอื่นๆเท่าไหร่นะครับก็สำหรับคนที่เป็น main ดอยว่ายังเล่นได้นะครับน่าเล่นมากขึ้นนะสำหรับคนที่ไม่ถนัดดอยก็ยังไม่แนะนำใช้ในการไต่ rank นะสำหรับ Enzo นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน